มาสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมนุ้ยเนกอยู่ช่องเอ็นเนกอีกแล้วนะฮะทุกคนครับไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปตามกดดิ่งนะวันนี้นะผมพาแฟนมาสุ่มชุดหมาป่าใครสุ่มไม่ได้นะฮะถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น เหมือนเดิม <laughs> แต่วันนี้ถอดจริงนะทุกคนครับจนกว่าถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้โทเค็นใช่ไหมโทเค็นไอหัวหมาป่านี้ก็ไม่ต้องถอดไงแต่ถ้าเกิดสุ่มปุ๊บไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ต้องถอด
ถอดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นไปเรื่อยจนกว่าจะครบ3หัวบอกเลยว่าโคตรยาก <laughs> เอาไงดีแล้วงั้นเราเจิมมันก่อนไหมดูดวงกันก่อนแล้วกันนะทีคนละทีก่อนแล้วกันนะ
อืม
อันนี้เจิมได้ทุกคนครับนี่เจิมนะถ้าแบบนี้แบบนี้ไม่มีเลยเห็นไหมคุณเห็นไหมไม่มีหัวหมาป่านะไม่มีเลยนะไม่มี
โอ้โห
ให้คุณลองดวงคุณบ้าง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาเลยได้ไหม
คลิปจบแล้วได้ไหมเนี่ย
เอาเลยได้ไหม
<laughs> คลิปจบเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแบบนี้คือได้หัวหมาป่าเนี่ยคือแบบนี้ไม่ต้องถอดเข้าใจไหม
โอเคมาเริ่ม
เอาเนี้ยเมื่อดวงนี้ดีมึงต่อเลยจ้ะ
ไม่
ก็ดวงนี้ดีอ่ะ
ไม่นุกเริ่มก่อนเมื่อกี้นุกก็เริ่มเลย
ไม่ก็ดวงนี้ดีเห็นไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พอเราสุ่มได้หัวปุ๊บเราก็แลกได้แล้ว แต่ว่าอันแรกนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะมันได้ง่ายนะอันนี้2อันนี้3นี่แหละโอ้ย
เริ่มนุก
ดูเลยหมดเป็นหมื่นเพชรมา ผมต่อให้เลยเพราะว่าผมเตรียมตัวไปแล้วไอ้ ไม่ได้ว่ะคือถ้าเกิดอันแรกมันได้มันก็ได้แหละแต่มันก็มีลุ้นตรงนี้อยู่นิดนึงไม่ได้อันนี้ไง
ถอด
นี่ไงผมเตรียมไว้แล้วหมวก เอาจ้าเอาจ้าเฮ้ยคุณใส่มากี่ชิ้นเนี่ย
จะให้เหลือแต่เกงในเลย
เฮ้ยแล้วผมมาไม่เท่าไหร่ฮะคุณเหลือแต่กางเกงในทำงานแล้วเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยคุณไม่มีหมวกไม่มีอะไรด้วยนะเนี่ยคุณมาตัวแบบนี้เลยอ่ะผมช่วยไม่ได้จริงๆนะ เอาคุณต้องถอดแล้วแหละเร็วๆ
จะถอดชิ้นที่แบบว่า ยากที่สุด
อะไรอ่ะกางเกง
แน่
<laughs> นั่นแน่อะไรอ่ะรีบถอดดิ
ๆแหวน
ทุยทุยทุย เหี้ย
<laughs> จะถอดแหวนก่อน
เฮ้ยถอดชิ้นให้มันใหญ่ๆหน่อยดิ
ไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆต้องไว้ท้ายๆเอา เริ่ม
มาครับผมนะ1 2 3ปั๊บ
ยากว่ะ
ยากชิบหายเลยผมถอดเสื้อแล้วกันผมเริ่มร้อนแล้ว <laughs> ผมใส่มาหลายชั้น <laughs> ให้ดูแล้วกันให้ดูแล้วกันอีกเยอะอีกเยอะไอ้หนูอีกเยอะนี่นะเสื้อนะฮะทุกคนครับตานี้ตาคุณเฮ้ยคุณมีกี่ชั้นนะผมรู้
เตรียมมากี่ชั้นเนี่ย เฮ้ยอย่าดูอย่าดูอย่าดู
ตอนนี้ผมมีแต่ชั้นเดียว ชั้นรักเธอนะ
โอ้โหทำไมมันยากวะ
เอาถอดเลยมึงอะ ไม่ตบมุกกูเอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้โหผมขอชิ้นใหญ่
ถอดดิ เฮ้ยไม่ได้
ขอเสื้ออย่างน้อยเสื้อแขนยาวขอเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเสื้อคุณผมขอเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งนะผมขอร้องนะ
ไม่มีไม่มี ไม่ได้ โอเคโอเคโอเค
ให้ผมบ้างเถอะผมขอเสื้อแขนยาวตัวเดียว คุณก็โอ้โหเดี๋ยวมีเสื้อเพิ่มไหมเนี่ยผมขอดูแขนเอ้ยก็ดูแขน
เฮ้ยอย่าดูอย่าดูมันเป็นความลับมันดูไม่ได้
ผมอยากรู้ว่ามีเสื้อเพิ่มไหม
ไม่ได้มันไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
เฮ้ย กางเกงมีไหมเนี่ย
มีแต่กางเกงใน
รีบสุ่มดีกว่ามีแต่กางเกงในด้วยได้เลยมาปั๊บมาสักแพ็กกูสักอันเถอะกูจะหมดตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ผมรู้ว่าคุณอยากดูเอ้ยคุณอยากดูไหมล่ะน่า
เอาเลยเหรอ เฮ้ย
ดูเอวผมก่อนดูเอวผมก่อนนี่
เอาแต่แรกเลยเหรอ
ต้องเอาก่อนอยู่แล้วเอานะ1 2 3ปั๊บเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห มาแสดงเชียว อือหือ มา
ยังได้อีกเหลือยังได้อีกเยอะ เอาวะ สุ่มไปปั๊บกดเลยก็ได้นะถ้าคุณมั่นใจ
โอ้โห
อะไรดีอ่ะ
เอาผ้า
เฮ้ยผม
พันคอ
เฮ้ยอันนี้เอาไปไกลเสื้อ เอาคอได้ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ว่าไม่มีแล้วใช่ไหมข้างในเนี่ย
เฮ้ยอย่าดูมันเป็นความลับ
เฮ้ยคุณต้องให้ผมดูเลยสิโอ้โห มาผมขออันที่สองก่อนได้ไหม
โอ้โหยากอ่ะ
ตอนนี้ผม แทบจะหมดตัวนะอันที่สองยังไม่มาเลยนะสองนะเพื่อน เพื่อนมาเหอะเพื่อน ชิบหายแล้วกูไม่เหลืออะไรแล้ว ผมถอนเกงต่อเลยแล้วกันผมรู้สึกว่ามันอึดอัด
เฮ้ย
ผมลงได้ผมอะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แน่ ไม่ใช่นะผมร้อนผมใส่กางเกงยีนข้างใน
กี่ชั้นมีอีกไหม
อีกเยอะผมเตรียมตัวมาคุณจะสุ่มเลย
ตายแล้ว
ผมบอกแล้วผมเตรียมตัวมาผมว่าคุณเตรียมตัวมาแล้วคุณเตรียมมาแค่นี้เองนะ
เฮ้ยตายแล้ว
ไม่ได้ฮะโอ้โหเชี่ยโคตรยาก
เราต้องเปลี่ยนกติกาละ
โคตรยากเอาคนละสองรอบไหม20คนละ20นะ
เออ
แต่อันเนี้ยคุณถอดก่อนถอดชิ้นหนึ่งก่อนนี่เลยนะเหลืองๆเนี่ย
ก็ ยังไม่ได้นี่จะถอดนี่ยางมัดผม
ผมว่าเสื้อตัวนี้มัน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยางมัดผมมันสำคัญนะเว้ย
มันไม่สำคัญไม่มี
เฮ้ยมันดูดิอ่ะ
เพราะฉันมันมาแล้ว
มึงไม่ฟังกูเลย อันนี้มันเต็มนะเดี๋ยวกดทิ้งไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันสุ่มบอสได้แล้วเพราะมันเต็มกดทิ้งไปก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ skin ปืน skin ปืนเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยไอ้ส่งมาเฉย
เฮ้ย อะไร
ไม่เกี่ยวอันนี้ผมกดทิ้งเฉยๆผมกดทิ้งเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มสุ่มไม่ได้โอเคนี่กดทิ้งนะกดทิ้งนะโอเคมาอันนี้เปลี่ยนเอกากันเพราะมันยากมากนะทุกคนครับไม่งั้นนี่
สองรอบ
คนละสองรอบคนละสองรอบอันนี้รอบแรกผมนะ
อืม
รอบแรกผมนะ หัวหมามาเลยหัวหมาไม่มาแบบนี้ไม่ได้ละ เชี่ยเอ้ยกูไม่มีอะไรถอดแล้วนะเพื่อนเอาท่าก่อนแล้วกันนะเฮ้ยเขาเรียกว่าแก้เคล็ดเชี่ยท่าโคตรสวยแต่เขาไม่จ้างผมไม่สวยแล้วถ้าจ้างเมื่อไหร่สวยเมื่อนั้น <laughs> พี่มา ขอหัวหมา สุดยอดไปเลย
ถอดจ้ะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
คนละ5 รอบไหม
โอ้โหเยอะไป2 รอบพอเอามา มาละมา มันเหลือเยอะมามา
เฮ้ย
มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วหนึ่งอันนี้รอบหนึ่งของกูนะยังไม่มีนะสุดยอดยังไม่มีนะเอ๊ไม่มีไอ้สองไอ้สองมาไอ้สองมา
เอ้ย
ผมว่านี่แหละต้องเชื่อแล้วแหละมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เหลือ
เหลืออะไรอีก
สร้อย
อันนี้
แต่หลังจากนี้แหละจะไม่เหลืออะไรแล้ว
คุณ <laughs> ไม่เหลือแล้วใช่ไหมเอาแล้วแหละลองเล่นแล้วแหละกลัวมา สองครั้งเพิ่มได้ไหม3 ครั้งนะ เอา3 ครั้งไปเลย30
เออ
เพราะมันเยอะมันเยอะเพราะมันยากยากยากจริงๆอันที่3เนี่ย3 ครั้งนะคุณรัวๆ1 2 เฮ้ยไอ้3ไม่3
เฮ้ย
ครั้งอี 3 ครั้งมันก็ไม่ได้จริงเหรอ
ถอด ถอด
กูไม่มีอะไรแล้ว
ถอดเสื้อนี่เลย
ไม่มีแล้วกางเกงก็เป็นกางเกงในแล้วนะ
ถอดเลยถอดโชว์กางเกงในไม่ห่วง
ไม่ห่วงบ้างเหรอ นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ดูก่อนดูก่อน
โอ้ ตาย
มีค่า มา
มานะ
3นะ
เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดไปเลย
หมดแล้ว
สุดยอดไปเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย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 
โอเคทุกคนครับขอโทษแล้วกันที่วันนี้ทำให้ทุกคนผิดหวังนะฮะจริงๆมันก็เหลือเสื้อตัวเดียวแล้วนะมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะแต่มันเสือกมาเองไงผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาผมก็กำหนดมันไม่ได้นะทุกคนครับว่ามันจะ
ต้องรอบหน้า จะได้ดูของดี
ฝากกดไลค์กันขอกี่ไลค์เอาแบบถอดใหม่นะเว้ยรอบหน้าโอเคไหม
100,000 ไลค์
ทุย ชาติหน้ากูก็ไม่ได้เล่นละ ขอสัก 2,000 ไลค์แล้วกันโอเคไหม200,000 ไลค์เฮ้ยเมื่อไหร่กูได้เล่นล่ะงั้นน่ะขอ 2,000 ไลค์ทุกคนครับเดี๋ยวชวนนี้มาเล่นถอดเสื้อผ้าแบบนี้อีกซูมากี้อีกรอบหน้าก็
ใช่
รอบหน้าคุณ มันก็ไม่ได้โกงอ่ะมันก็ใส่ของมาจริงไงนะใช่ไหมล่ะแต่ว่าดวงมันเป็นแบบนี้ไงโอเคทุกคนครับ
ก็ดวงมันไม่ได้โชว์อะ รอบหน้าอาจจะได้โชว์
รอบหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับคุณครับ
เฮ้ย อย่า อย่า
มา เจอกันรอบหน้าแล้วเว้ย
อย่า
2,000 ไลค์ 2,000 ไลค์